สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการสร้างรายได้จาก Bitcoin แบบเอิ่มน่าสนใจทีเดียว คือการ Copy กลยุทธ์เทรดเดอร์มืออาชีพเลย เรามีข้อมูลจากหลายมุมมองเลยนะ ทั้งคนทำแพลตฟอร์ม Bitcoincopytrade เอง มีจากเทรดเดอร์เก่งๆ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านความเสี่ยงด้วยครับ
ค่ะ ก็คือเราจะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะ โอกาสและความท้าทายมันเป็นยังไงกันแน่
ใช่เลยครับ เริ่มจากหลักการก่อนเลยไหมครับ แพลตฟอร์มแบบนี้มันทำงานยังไง
ได้ค่ะ หลักการพื้นฐานเลยนะคะ ก็คือเปิดโอกาสให้คนทั่วไปเลย ให้เข้าถึงวิธีการเทรดแบบที่เอ่อปกติอาจจะเข้าถึงยากหน่อย
อ๋อครับ
จุดเด่นที่เขาเน้นมาก ๆ คือความโปร่งใสค่ะ แล้วที่สำคัญเลยนะ คือผู้ใช้ยังคุมเกมได้เอง เลือกได้เลยว่าจะตามเทรดเดอร์คนไหน ตั้งระดับความเสี่ยงที่เรารับไหวกำหนด stop loss ได้ ตั้งงบต่อครั้งได้ด้วย
แล้วระบบก็จัดการให้
ใช่ค่ะ ระบบก็จะ Copy คำสั่งซื้อขายตามแบบเรียลไทม์เลยค่ะ
ฟังดูดีนะ แต่มันก็ต้องมีความเสี่ยงสิครับ การตามคนอื่นเทรดเนี่ย มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหม
แน่นอนค่ะ เรื่องความเสี่ยงนี่สำคัญมาก ในข้อมูลที่เรามีอ่ะก็มีมุมมองจากเทรดเดอร์มืออาชีพท่านหนึ่ง ชื่อคุณเมธานะคะ เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเน้นเทรดแค่ bitcoin คู่เดียว
คู่เดียวเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้กลยุทธ์แบบผสมผสมกัน คือ trend following ตามแนวโน้มตลาดไป กับ risk parity ที่เน้นกระจายความเสี่ยง มีกฎเหล็กชัดเจนเลยแบบว่าตัดขาดทุนเร็วไม่ยื้อ ส่วนกำไรก็ปล่อยให้มันวิ่งไป
อ่าฮะ ชัดเจนดี
แล้วก็มีวิธีจำกัด max drawdown ด้วยค่ะ คือการขาดทุนสะสมสูงสุดที่เคยเจอ
อ๋อ ที่เคยตกหนักสุดนั่นเอง
ใช่ค่ะ เขาจะปรับขนาดเทรดตามความผันผวนของตลาดตอนนั้นๆ เลย อันนี้คือการบริหารความเสี่ยงฝั่งเทรดเดอร์เอง
เข้าใจเลยครับ แล้วถ้าเป็นฝั่งเรา คนใช้เนี่ยจะเลือกตามใครดี มีเกณฑ์อะไรให้ดูบ้างครับ
อืม จากข้อมูลนะคะ ควรดูหลายอย่างประกอบกันค่ะ อย่างแรกเลย พี แอล หรือกำไรขาดทุนย้อนหลังสัก สามสิบถึงเก้าสิบ วัน ดูว่าสม่ำเสมอไหม ไม่ใช่แบบฟลุกฟลุกๆชนะทีสองที
ครับ ดูความนิ่ง
ใช่ค่ะ ต่อมาก็ max drawdown อันนี้บอกเลยว่า เคยลงไปหนักสุดเท่าไหร่ ชัดเจนเรื่องความเสี่ยงมาก
ตัวนี้สำคัญ
สำคัญค่ะ แล้วก็พวก risk per trade กับ win rate ก็ช่วยให้พอเห็นสไตล์เขา แล้วก็อืมที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่าง คือต้องอ่าน strategy notes หรือคำอธิบายกลยุทธ์ของเขาด้วยค่ะว่า เขาคิดยังไงเทรดด้วยหลักการอะไร
อือหือจริงด้วย การเข้าใจกลยุทธ์นี่สำคัญ ไม่งั้นก็เหมือนตามแบบไม่รู้อะไรเลย และทีนี้ฝั่งเราเองคนที่กดตามเนี่ย มีเครื่องมืออะไรให้ใช้ควบคุมความเสี่ยงเพิ่มอีกไหมครับ นอกจากเลือกคนเก่งๆแล้ว
มีค่ะ อันนี้มาจากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านความเสี่ยงคุณจีน่า เขาบอกว่ามีเครื่องมือให้เราใช้หลายชั้นเลย อย่างแรกคือ risk level slider ค่ะ ปรับได้เลยว่าจะ copy ตามสัดส่วนเท่าไหร่ เช่น ตามแค่ครึ่งเดียว ศูนย์จุดห้าเอ็กซ์ หรือตามเท่ากัน หนึ่งเอ็กซ์ หรือถ้ามั่นใจจะมากกว่า สองเอ็กซ์ ก็ยังได้
โอ้ ปรับสัดส่วนได้ด้วย
ค่ะ แล้วก็มีการตั้ง stop loss สำหรับพอร์ตเราทั้งหมดเลย ถ้าขาดทุนรวมถึงจุดที่เราตั้งระบบหยุดให้ทันที จะตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ขาดทุนสูงสุดรายวันหรือรายเดือนก็ได้ค่ะ
มีจำกัดต่อไม้ไหมแบบว่าไม่ให้ลงเงินเยอะไปในครั้งเดียว
มีค่ะ มี cap ต่อไม้หรือ cap per trade จำกัดวงเงินสูงสุดต่อคำสั่งซื้อขายได้ด้วย
แล้วถ้าตลาดมันเหวี่ยงแรงๆล่ะครับ มีแบบหยุดฉุกเฉินไหม
มีค่ะ เขาเรียกว่าฟีเจอร์ pause on volatility spike ถ้าตลาดผันผวนผิดปกติมาก ๆ เราตั้งให้ระบบหยุด Copy ชั่วคราวได้เลย
อ๋อ ดีเลย
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ผู้ใช้ปรับเองได้หมดเลยผ่านหน้าแดชบอร์ดทำให้การควบคุมยังอยู่ในมือเราค่อนข้างมากค่ะ
ฟังดูมีเครื่องมือให้เยอะดีนะครับ แล้วขั้นตอนเริ่มใช้งานล่ะครับ ยุ่งยากไหม สมัครเติมเงินอะไรพวกนี้
ตามข้อมูลจากฝั่งผู้ก่อตั้งหรือ Block Nova นะคะ ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาค่ะ ไม่ซับซ้อน ก็คือสมัครยืนยันตัวตนตามกฎระเบียบ แล้วก็เติมเงินเข้าบัญชี ซึ่งเงินส่วนนี้เราดูแลเองนะคะ แพลตฟอร์มไม่ได้เอาเงินเราไป
อันนี้สำคัญเลย เงินอยู่ที่เรา
ใช่ค่ะ จากนั้นก็เลือกเทรดเดอร์ที่เราศึกษามาดีแล้ว ตั้งค่าความเสี่ยงต่างๆ ที่เราคุยกันไปตะกี้ แล้วก็กดเริ่ม Copy แล้วก็เราสามารถกดหยุดปิดออเดอร์ หรือถอนเงินได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
โอเคครับ แล้วเรื่องความโปร่งใสที่พูดถึงตอนต้นมีอะไรที่จับต้องได้บ้างครับ
หลักๆ เลยคือเรื่องค่าธรรมเนียมค่ะ ข้อมูลบอกว่าพวก Copy Fee หรือ Performance Fee ต่างๆ เนี่ย จะแสดงให้เห็นชัดๆ ก่อนเรากดยืนยันเสมอเลย ไม่มีแอบแฝง
ชัดเจนก่อนตัดสินใจ
ใช่ค่ะ ส่วนข้อมูลเทรดเดอร์ก็อย่างที่บอกไป สถิติต่างๆ ประวัติเทรด กำไรขาดทุน ถือนานแค่ไหน เสี่ยงแค่ไหน พวกนี้จะแสดงให้เห็นหมด พร้อมกับคำอธิบายเหตุผลการเข้าออกเทรดด้วย เพื่อให้เราพอเข้าใจแนวคิดเขา
อืม สรุปแล้วแพลตฟอร์มแบบนี้ก็เหมือนเป็นเอ่อเครื่องมือตัวช่วยที่ทำให้เราเข้าถึงกลยุทธ์คนเก่งๆ ง่ายขึ้น แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีความเสี่ยงเลยนะ มันมาพร้อมกับเครื่องมือให้เราจัดการความเสี่ยงนั้นเองได้ โดยเน้นความโปร่งใส
ถูกต้องเลยค่ะสำหรับคนเพิ่งเริ่มนะคะ มีคำแนะนำจากหลาย ๆ มุมในข้อมูลรวม ๆ กันที่น่าสนใจคือ หนึ่ง. เริ่มด้วยความเสี่ยงต่ำ ๆ ก่อน อย่าเพิ่งรีบ อาจจะลองดูพฤติกรรมพอร์ตสัก สองถึงสี่ สัปดาห์ก่อน
ค่อยๆ ดูไปก่อน
ใช่ค่ะ สอง. คือทำตามกฎที่ตัวเองตั้งไว้ อย่าใช้อารมณ์ โดยเฉพาะ stop loss กับ daily loss limit นี่สำคัญมากต้องตั้งไว้เสมอ สาม. อาจจะใช้ฟีเจอร์ pause ถ้าเห็นว่ามีข่าวแรงๆ แล้วเราไม่อยากเสี่ยงกับความผันผวนสูงช่วงนั้น
ครับครับ เป็นกรอบป้องกันอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็แน่นอนต้องย้ำเสมอว่า ผลงานในอดีตมันไม่ได้การันตีอนาคตนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ จุดเด่นจริง ๆ ของเครื่องมือพวกนี้ อาจจะเป็นการช่วยให้เราตัดสินใจโดยมีข้อมูล มีเครื่องมือ แล้วก็เข้าใจความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจนะคะ แม้ว่าการ Copy กลยุทธ์จะดูเหมือนเป็นทางลัด แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ได้อยู่ที่การเลือกใครมาให้เราตามอย่างเดียว แต่อยู่ที่เรานี่แหละ ว่าจะใช้เครื่องมือบริหารความเสี่ยงที่มีอยู่อย่างมีวินัยแค่ไหน
อ่า น่าคิด
ค่ะ บางทีการรู้จักควบคุมความเสี่ยงด้วยตัวเอง อาจจะสำคัญไม่แพ้การเลือกตามคนเก่งเลยก็ได้นะคะ
ที่เว็บไซต์ bitcoincopytrade ดอท คอม นะครับ และเช่นเคยครับ การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีผลตอบแทนในอนาคต เนื้อหาในวันนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดครับ